I won't forget how it feels to be loved, to be remembered by someone as special as you. Someday I will drink the last cup.
ถ้าทั้งสองสลับบทบาทกันมิ้มเป็นแม่ปรางพีพีเป็น จะเป็นยังไง
โอ้
โอ้ยต้องต้องถามก่อนว่าเป็นแย้มใน part ไหนเพราะว่าแย้มเขามีสอง part เป็นเป็น
อื ม
part แบบ
คนเนาะ
ยังเป็น part คนกับเป็น part ผี
ผีเข้า
ก็เลยต้องต้องดูก่อนว่าจะให้หนูเป็นสลับเป็นบทไหนของน้องแย้ม
อืมอยากเป็น part ไหนดีคะ
<laughs> โอ้ยเป็น part ผีดีกว่า
อุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยนะคะเนี่ย
เออ
แล้วถ้าหนูเป็นแม่ปรางล่ะคะ
ต้องนึกแล้ว
นั่นสิคะหนูต้องเป็น part ไหนแนะนำหนูหน่อยค่ะ
<laughs> แม่ปรางมี part เดียวเลยค่ะน้องมิ้มเป็นเด็กแสบซนเป็นเด็กขี้เล่นกล้าพูดกล้าทำอืมื
อ๋อ อืม อ ม
ก็แอบสลับกันได้อยู่ใช่ไหม
อ่า
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมคะเลือกระหว่างชากับกาแฟ
ชาค่ะ
ชาค่ะ
โอเค
<laughs>
แก้วโปรดเป็นเมนูอะไรคะ
เออชาไทยค่ะ
ชาไทยเหมือนกันค่ะ
โอเคนอนเร็วหรือนอนดึก
นอนดึกค่ะ
นอนดึกค่ะ <laughs>
item ไหนที่ต้องมีติดตัว
โอ้ยแหวนค่ะ
อุ้ย เออกำไลค่ะ
อืม
ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่นชอบ
อะไรก็ได้ค่ะที่เย็นๆอากาศเย็นไม่ร้อนชอบหมดเลย
เออคาเฟ่ค่ะ
<laughs>
หนังเรื่องล่าสุดที่ดู
ธี่หยดค่ะ
ธี่หยดค่ะ
โอเคแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ชอบ
เออ
ที่แฟนคลับจะเจอเราได้มากที่สุด
อ๋ออินสตาแกรมค่ะ
อ่ะใช่ค่ะไอจีค่ะ
อืม
ทำอาหารเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
หนูขอถามต่อได้ว่าถ้ามีมีอะไรที่ทำเก่ง
ไข่เจียวค่ะ
หนูก็เหมือนกันค่ะไข่ดาวด้วยค่ะ
สัตว์เลี้ยงตัวโปรดมีไหมคะ
เออสุนัขค่ะเหมือนกันค่ะ
สุนัขค่ะอืม
ชื่ออะไร
มิกกี้ค่ะของหนู
โมเดิร์นค่ะแล้วก็หมวย
วิธีคลายเครียด
นอนค่ะ
นอนกับฟังเพลงค่ะ
งานอดิเรก
ฟังเพลงอ่านหนังสือดูหนังแล้วก็ไปเดินดูสวนอะไรก็ได้ที่มีสีเขียวทุ่งหญ้าต้นไม้แล้วก็ฟังพอดแคสต์ค่ะ
เออ ค่ะของหนูก็มีดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์แล้วก็ไปคาเฟ่ค่ะ
อืม
โอเคหนุ่มในสเปคค่ะ
โอ้
โอ้ย
ไม่ได้มีรูปร่าง
เออจริงๆเหมือนกันเป็นคนแบบไม่ค่อยมีสเปคเนาะ
สเปคไม่ค่อยมีรูปร่างแต่ว่าขอเป็นคนที่
รักเราก็พอเนาะอืม
รักเราคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันให้สเปซเขาเรียกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวให้กันค่ะ
ค่ะ พื้นที่ ใช่ ค่ะ
โอเคมิ้มนะคะเหมือน
อืม
เหมือนกันค่ะใช่
กัน ค่ะ
อืม
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดด้วยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะไปดูธี่หยดกันเยอะๆนะคะแล้วก็จะมีผลงานอะไรนะคะก็ติดตามได้ทาง ไอ จี ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวพี่เขาขึ้นไปให้นะคะ
ตอนนี้นะคะละครพรหมลิขิตกำลัง on air อยู่ค่ะแล้วบทเป็นแม่ปรางค่ะก็ ฝากดูทุกตอนเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดูสดจะได้สนุกสนานไปพร้อมๆกัน แล้วก็ปีหน้าค่ะจะมีละครเรื่องพรชีวันค่ะ เป็นตอนที่ห้าของซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมค่ะ แล้วก็ณตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องแสนรักอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากติดตาม MixMagazine ฉบับเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
Someday we might be eighty and think about the different things we used to say. All the memories of you will just become a ghost of a smile caught in the wind. Someday it'll be the last day.